สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี ประกอบด้วย 9 กลุ่มงานและ 1 หน่วย ดูแลโรงเรียนมัธยมศึกษาในเขต ทั้งสิ้น 29 โรงเรียน นโยบายหลักคือ ดูแลทุกโรงเรียนให้ทั่วถึงและเข้าถึง
ท่านประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาญจนบุรีได้มาอบรมให้พวกเราในหัวข้อการสร้างวินัยในการออม นอกจากนี้เรายังได้ไปที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาญจนบุรีนะครับในงานสปทสัญจรรวมพลังแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรครับ
การบริหารงานของเทศบาลเมืองกาญจนบุรี นำโดยท่านวสันต์ภูสิกาญจนา นายกเทศบาลอำเภอเมืองกาญจนบุรี ด้วยนโยบายที่ว่า 1,000 วันทำทุกวัน เพื่อเป็นหลักประกันว่าเราจะมุ่งมั่นพัฒนาในทุกๆวัน
โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรี มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างยอดเยี่ยม ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนชั้นนำเทคโนโลยี มีนวัตกรรม ผลิตคนดีสู่สังคม
โรงเรียนพระแท่นดงรักวิทยาคาร มีเป้าหมายของโรงเรียนคือ ลดเด็กหลุดนอกระบบ ยกระดับคุณภาพวิชาการ ดูแลคุณภาพชีวิต โดยใช้นวัตกรรม PDS 3R ได้แก่ Plan Do See Reflect Redesign และ Reteach ค่ะ
โรงเรียนหนองขามพิทยาคม การบริหารงานโรงเรียนคุณภาพ ภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA มุ่งสู่โอกาสทางการศึกษา
โรงเรียนหนองขาวโกวิทวิทยาคม นักเรียนเพิ่มขึ้นได้อย่างไร หนึ่งโรงเรียนหนึ่งกีฬา ทุกคนมีส่วนร่วมครับ
โรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม ร่วมแรง ร่วมใจ รวมพลังกันอย่างต่อเนื่อง โดยรูปแบบการบริหารงานวิชาการวิถีใหม่ เพื่อลดศูนย์รมสให้ลดลง และนักเรียนจบระดับม.3 และม.6 100%
การบริหารจัดการโรงเรียนพักนอนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นการดูแลนักเรียนพักนอนโดยใช้หลักคิดที่ว่ากินอิ่มนอนอุ่นให้เหมือนกับอยู่ที่บ้านครับ
พนมทวนชนูปถัมภ์ Zero Dropout ชนูปถัมภ์ให้โอกาส หนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบ
ขอสามคำค่ะ ขอสามคำค่ะท่าน เก่งสวยหล่อ